ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอา เมื่อนี้วันที่สอง สองมกรา สองห้าหกเก้า เริ่มเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่โรงงาน รถจอดเต็มบ้านแล้วเอา <coughs> ส่งท้ายกับงานเขาอีกคือเก่าหน่อยวิวซีกับเตโอ้ย เอา สิออกล่า หาเงินขึ้นตัวบัดนี้ หาเงินขึ้นเอารถจอดเต็มบ้านครับผู้ใดสนใจ งานการมาแล่นน้ำหรือผู้ใดมีการมีงานก็ทักทายให้ไปแล่นน้ำได้เด้อครับเด้อหจกน้ำสีดวงเรื่อง ฝากเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ดครับ รถจอดเต็มบ้านเตรียมโรงงานใหม่เอา หาอยู่หากินครับ ถ้าบ่ขุดก็บ่ได้เดี๋ยวมันสิบ่ได้เงิน แผนกขุด รับย้ายแผ่นดิน รับย้ายแผ่นดินหจกนามศรีรุ่งเรืองครับเอา รถน้ำเฮาดัดแปลงเนี่ยเชื่อมทางน้ำตัวที่แล้ว เป็นไรท่านผู้ชมเอา นกพิราบก็หลายหาแนวมาขาผู้ใดมี สูตรลับก็บอกแน่ทักทายเขามาในขานกพิราบแบบใด คนเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟื่องไทย ตีเล็ก พักผ่อนอยู่นั่นนี่ ตีเล็กพักผ่อนพักผ่อน เอา เห็นน้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบยังใสติ้งอยู่ เบอร์ คันอื่นดำมัด มุดไต่ท้องเอา เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ปีใหม่เปลี่ยนใหม่โรงงานใหม่ มันมัน มันมันสุขันสุขันเอาสวัสดีครับผมคันนี้ก็เปลี่ยน ดำปึ๊ด ดำปึ๊ดดำปึ๊ดมัน นิดงามซับมืออื่นนัดกันคืนงาน จดจัดจดจัดคุ้มหลายอย่างคนสิรวยก็ต้องขยัน ลูกชายเพิ่นเรียนเจียงเด้เรียน สาธิตศึกษาศาสตร์มขอเอา คันนี้เป่งออกมาดำเปิดเรือนเอา หาอยู่หากินครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี เฮาสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆสุขูสุคนเนาะ เจ้ายักษ์ใหญ่ บ่ได้เข้าบ้านหรอก คันอีปูน้อยก็อยู่หน้าพุ่นนะสวัสดีครับผม สุขูสุคนหากินมันหมานเด้อลำลำรวยๆสุขูสุคนสุขภาพแข็งแรง ตอนรับปีใหม่ ปี วันที่สอง มกราสองห้าหก เก้าปีใหม่เลขเก้าเก้าดี พอหกกับเก้าเป็นเลขเดียวกันดีสุขคนเด้อสุขภาพแข็งแรงลำลำรวย เอฟ ซี เฮาสุขภาพแข็งแรงถึงผู้เบาอยู่นี่ก็รวยๆคือกันสวัสดีครับผม